สวัสดีค่ะ คบค.นะคะ ได้ยกเลิกการกักตัวในสถานกักกันโควิดที่รัฐจัดให้ โดยคนไทยคนต่างชาติที่บินเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ต้องจ่ายค่าที่พักโรงแรมเอง โดยรัฐจะช่วยเฉพาะค่าตรวจเชื้อโควิดเท่านั้นค่ะ โดยวันที่ 18 มิถุนายน 2564 นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ได้เผยถึงว่าการดำเนินการตามมาตรการจัดสถานที่กักกันโรค ว่าเนื่องด้วย 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งคนไทยและต่างชาติเข้ารับการกักตัวพบว่ามีการใช้บริการด้านนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ประชาชนหลายรายเดินทางไปกลับต่างประเทศนะคะ และใช้สิทธิ์ตรงนี้ ซึ่งก็ทำให้รัฐบาลนะคะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะคะเราจะเปลี่ยนเข้าสู่ New Normal โดยการที่ลดสถานที่กักกันโรคของรัฐในรูปแบบ State Quarantine นะคะ หรือว่าการกักตัวฟรีนั่นเองค่ะ โดยนายแพทย์ทวีสินนะคะ ได้กล่าวว่าส่วนสถานกักกันโรคของหน่วยงาน หรือที่เรียกว่า Organization Quarantine นะคะ หรือว่า OQ เนี่ย จะใช้รองรับ 2 กรณีก็คือแรงงานไทยที่กลับจากการทำงานต่างประเทศ กลุ่มคนพวกนี้หารายได้เข้ามา เมื่อกลับเข้ามากระทรวงแรงงานจะประสานกับภาคเอกชนนะคะ เพื่อกำหนดพื้นที่ระยะเวลาและก็เรื่องต่างๆให้ค่ะ ในกรณีที่ 2 นะคะ เป็นกลุ่มคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากและต้องการกลับมา ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง แต่ไม่มีกำลังในการจ่ายนะคะ ภาครัฐจะจัดหา OQ ในส่วนนี้ให้ เฉพาะในส่วนของทางบก อย่างเช่น ขอบประเทศทางจังหวัดชายแดน ก็ยังมีสถานกักกัน SQ อยู่ อาจจะเป็นโรงแรมที่ไม่ได้หลายดาว ซึ่งภาครัฐยังเป็นผู้รับผิดชอบออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันและควบคุมโรคค่ะ ส่วนผู้ที่เดินทางมาทางอากาศและทางน้ำนะคะ ใช้มาตรการเดียวกันคือกักตัวในสถานกักโรคทางเลือกค่ะ หรือว่า AQ นะคะ โดยผู้ที่เดินทางจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการกักตัวเองทั้งหมดค่ะ ทั้งนี้นะคะจะมีการปรับและให้เพิ่มในส่วนสถานกักกันโรคทางเลือกนะคะ หรือว่า Alternative Quarantine หรือว่า AQ นะคะ ซึ่งถ้าเป็นกักแบบรัฐบาลนะคะ SQ State Quarantine เนี่ยจะยังมีอยู่แต่ว่าจะให้สำหรับผู้เปราะบางข้าราชการที่เดินทางกลับเข้ามา แต่ว่าคนปกติทั่วไปนะคะ ทั้งคนไทยและต่างชาติยังจะต้องใช้สถานที่กักกันทางเลือกค่ะ หรือว่า AQ แบบเสียเงินเองนะคะ แต่สำหรับคนไทยรัฐจะช่วยในเรื่องของการตรวจหาเชื้อ แล้วก็ในส่วนของค่าที่พักค่าโรงแรมผู้เดินทางจะต้องจ่ายเองนะคะ ซึ่งที่บอกไปจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไปค่ะ ต่อมามาดูกันนะคะว่าสถานที่กักกันโควิดเนี่ยมี 4 รูปแบบคืออะไรบ้าง ที่เขาเรียกกันว่า local quarantine นะคะ ก็คือสถานกักโรคในท้องถิ่นสำหรับกักกันผู้ที่เดินทางข้ามจังหวัดค่ะ แบบที่ 2 ก็คือ state quarantine ก็คือเป็นการกักตัวของรัฐบาลนะคะ ที่กักตัวฟรีค่ะ โดยจะใช้สำหรับการกักกันผู้เดินทางเข้ามาในประเทศนะคะ แบบที่ 3 Alternative State Quarantine นะคะ ASQ ก็คือสถานกักกันโรคแห่งรัฐบาลนะคะ ทางเลือก โดยสถานกักกันผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศเนี่ย ผู้ที่เข้ามาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างชาติ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดกฎหมายเปลี่ยนก็คือทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติจะต้องใช้แบบ ASQ ค่ะ ก็เป็นแบบที่ใช้เสียค่าใช้จ่ายเอง ต่อมาก็จะเป็นแบบที่ 4 นะคะ Organization Quarantine นะคะ หรือ OQ จะเป็นสถานกักกันโรคของหน่วยงานนะคะ ซึ่งสำหรับกักตัวบุคลากรของหน่วยงานที่เดินทางเข้ามาในประเทศ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ของหน่วยงานนั้น แล้วก็ห้ามผู้กักกันเนี่ยออกนอกบริเวณค่ะ และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางกลับไทยค่ะ แล้วจะต้องกักตัว ซึ่งก็จะเป็นข่าวอัปเดตนะคะ ว่าวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป จะยกเลิกการกักตัวฟรีนะคะ ของคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศค่ะ ถ้าใครที่ประสงค์จะเดินทางกลับไทยนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ